กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเกิดจากอะไร อาการเป็นยังไง ฟังคลิปนี้จนจบ รับรองว่าทราบทุกเรื่องอย่างแน่นอนนะครับ คือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเนี่ยกำลังเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากครับ หลังจากที่ล่าสุดนะครับได้มีการออกมาระบุข้อมูลเชิงลึกถึงสาเหตุการเสียชีวิตของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหม ว่ามาจากภาวะดังกล่าวนะเพื่อเป็นการสร้างการรับรู้นะครับแล้วก็สำรวจอาการของตัวเองว่ามีอาการเช่นนี้ไหม คือโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเนี่ยเป็นโรคที่เป็นปัญหาทางสาธารณสุขที่สำคัญในประเทศไทย และทั่วโลกนะครับสำหรับกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเกิดจากหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจมีการอุดตันเฉียบพลันทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ส่งผลให้เกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะ ชนิดอันตรายรุนแรงทำให้หัวใจไม่สามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ ได้ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยหมดสติกระทันหัน และเสียชีวิตถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที นอกจากนี้นะครับ ถ้ามีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเป็นบริเวณกว้าง